เมื่อหลวงจีนวัดเส้าหลินต้องการจะลองวิชากับนักมวยไทยครับ งานนี้บอกเลยว่าร้อยหนัดจัดมาอย่างแรงครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่ครับ อีหลงครับผู้ที่เคยท้าดวลกับบัวขาวเจอกับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับ ที่ประเทศจีนครับรายการวูหลินเฟิงครับ เมื่อวันที่นะครับวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับที่ประเทศจีนนะครับผมมาครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับถีบมาก่อนครับโอ้ถึงกับยักหงายครับเข้าไปโอ้เจอแข้งซ้ายดักของสิทธิชัยยักหงายแลหวันกลิ้งลุนๆเลยทีเดียวครับแม่อีหลงบอกไม่พลือก็ไม่พลือมาครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ เหียบมาก่อนครับ ยังไงดีครับเข้าไปชิดตัวครับอืมเหวี่ยงหมัดเข้ามาครับด้านของอีหลงครับจับตีเขาครับด้านของสิทธิชัยครับ แล้วก็ผลักออกมาครับ เหยียบซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายครับ อันนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งครับ เดินเข้าหาครับหมัดมาครับด้านของอีหลงครับล็อกไว้ครับล็อกไว้เอาพลิกออกมาครับ ยังไม่ล้มไม่เสียหลักครับ ไม่ให้กอดไว้นานครับของคิกบ็อกซิ่งก่อนนานไม่ได้ครับมาแข้งซ้ายขึ้นไปครับทางด้านของสิทธิชัย จังหวะนี้สิทธิชัยเดินเข้ามาอีหลงเข้ามาครับเจอหมัดซ้ายสิทธิชัยหมัดซ้ายตรงครับ อีหลงต้องอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับดักแทงเข่าซ้ายครับทางด้านของสิทธิชัยครับ ห้ามโน้มคอตีเข่าแต่ตีเข่าได้ตามปกติครับแข้งซ้ายมา ห้ามตีศอกเพราะเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับจังหวะนี้หมัดซ้ายมาครับอีหลงครับเจอหมัดซ้ายตรงแล้วตามด้วยเข่าซ้ายจากสิทธิชัยหมัดซ้ายตรงสิทธิชัย เดินเข้าหาครับ แหม่สิทธิชัยนี่เป็นทั้งแชมป์ลุมพินีครับแล้วก็คิกบ็อกซิ่งก็ได้แชมป์มามากมายเช่นเดียวกันครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับอืมเข่าซ้ายครับสิทธิชัยครับ แหมมีความช่ำชองในคิกบ็อกซิ่งเป็นอย่างดีครับทางด้านของสิทธิชัยครับ เดินเข้าหาครับ จังหวะนี้อีหลงติดมุมครับอีหลงติดมุมหลวงจีนติดโอ้ยเจอแข้งซ้ายครับขึ้นบันเซียนครับอีหลงเจอเข่าซ้ายเข้ายอดหน้าเข่าซ้ายเข้ายอดอกจังหวะนี้ครับแหมอีหลงถึงกับชะงักครับออกกรรมการเตือนครับว่าห้ามล้มคอตีเข่านะครับ แหมเราไปจังหวะกดคอทีนึงครับไม่เป็นไรครับแข้งซ้ายไปก่อนครับสิทธิชัยครับ หมัดซ้ายลำตัวครับอีหลงเหมือนจะนิ่งครับอีหลงอีหลงเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าอีหลงโอเจอแข้งซ้ายครับบันเสียนหมัดซ้ายครับอีหลงเหมือนจะนิ่งเข่าซ้ายอีหลงยังพลือโชอยู่ครับอีหลงมีอาการพลือโชจังหวะนี้ครับแหมอีหลงจะสวนมาเจอแข้งซ้ายดักครับโอ้โห ยังไงครับเพลียงไปว่าเสียท่าแล้วนะครับเสียท่าเสียเชิงครับอืมดักเข่าซ้ายครับท่านของสิทธิชัยอีหลงเข้ามาหมัดคร่อมครับ หมัดไม่แม่นเลยครับอีหลงครับ แหม แล้วนี่กองเชียร์ครับโอ้โหกองเชียร์ของอีหลงครับ ดูชูมือครับชูมือมีความมั่นใจครับหมัดมาไม่โดนต่อยให้โดนก่อนครับอีหลงครับหลวงพี่ครับจังหวะนี้หลงจีนครับมาครับเจอหมัดซ้ายตามด้วยเข่าซ้ายครับ ห้ามโน้มคอตีเข่าเอาเข่าซ้ายเข้ายอดหน้าครับกรรมการต้องเข้ามาเตือนเห็นไหมห้ามโน้มคอตีเข่านะครับ แหมโดนเตือนอีกหนึ่งครั้งครับ ระวังครับอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวโดนหักคะแนนครับทีบซ้ายยักหงายเลยทีเดียวครับมอนยันหลักครับแต่นี่เป็นนักมวยไทยยันหลวงจีนครับจังหวะนี้ มาครับถึงกระเป๋าปลาครับอีหลงครับแหม ยังชูมือครับยังมีความมั่นใจครับ โอ้โหครับ นี่ครับทั้งคู่ครับสู้กันที่ประเทศจีนนะครับเจอกันที่ประเทศจีนครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับรายการวูหลินเฟงนะครับ สิทธิชัยนี่แชมป์ลุมพินีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับห้าสิบเจ็ด ครับนี่จังหวะที่โดนถีบครับเกือบจะยังไงแล้วเข้ามาแล้วแข้งซ้ายดักครับแหมถึงกับลงไปหงายแลหวันกลิ้งหลุนๆเลยทีเดียวครับยักหงายครับอีหลงครับยักหงายนี่แปลว่าล้มไปข้างหลังครับเดี๋ยวหมัดซ้ายมาจังหวะนี้ครับเข้ามาครับหมัดค่อมไปครับหมัดไม่โดนครับของเราแม่นกว่าครับสิทธิชัยอาวุธแม่นกว่าเยอะครับจังหวะนี้ครับเข่าซ้ายครับแหมจะ spin back มาครับไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายบันเสียนครับนี่ลุงนี้ถึงกับออกอาการพลือโชกครับเข่าซ้ายใส่หน้าครับ โอ้ยแข้งซ้ายบันเสียนครับยังไม่ลงครับกล้ามเขาคอเขาแข็งเหลือเกินครับ แหม่ เอาละครับ มาต่อกันยกที่สองครับมาต่อความร้อยกันยกที่สองครับ ร้อยหนัดจัดต่อครับ ร้อยแรงแกงส้มปลากระบอกครับอย่าลืมใส่สับปะรดด้วยนะครับ จังหวะนี้สับปะรดสับปะรดนี่ภาษาใต้คือยานัดครับ ไม่ใช่ยานัดหมอมีครับยานัดสับปะรดครับถีบซ้ายครับทางด้านของสิทธิชัย อีหลงจะเข้ามาถีบไม่ถึงครับแหมถึงครับพลาดครับลงไปนั่งเคลงครับนั่งแยกครับ อีหลงครับเจอแข้งซ้ายครับสิทธิชัยครับวางไปก่อนครับสิทธิชัยเดินบทเดินบี้จังหวะนี้เดินเข้าหาครับสิทธิชัยหมัดมาครับเจอเข่าซ้ายดักครับแข้งมาครับอีหลงเจอเข่าซ้ายใส่ท้องครับ หมัดมาครับอีหลงโอ้ยอัปคัตครับอีหลงระวังครับหนึ่งสองครับอีหลงหมัดมาครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอีหลงยังมีดีที่หมัดครับแข้งซ้ายไปก่อนครับสิทธิชัยครับจังหวะนี้ซ้ายเจาะขาเจาะยางครับหมัดซ้ายครับอีหลงหมัดมาแต่คล่อมไปหน่อยครับหมัดมาเจอเข่าซ้ายดักจากสิทธิชัยหมัดซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายสิทธิชัยเข้าลำตัวครับสิทธิชัยเน้นลำตัวครับเป้าใหญ่หมัดซ้ายขวาครับสิทธิชัย spinning back kick ไม่โดนเจอแข้งซ้ายโต้คืนไปครับแหมเป็นการลงโทษนะครับไม่โดนครับ อ่ะจังหวะนี้ครับแหมยึกยักนิดนึงครับไม่เป็นไรครับ ไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องออกครับเดินเข้าหาแข้งซ้ายลำตัวครับสิทธิชัยครับหมัดหนึ่งสองหมัดอีหลงคืนมาเหมือนกันครับ อีหลงยังได้อยู่ถีบซ้ายยันหลักไว้ก่อนครับยันหลวงจีนครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ เดินเข้าหาครับยังไงครับถีบมาไม่โดนครับเจอหนึ่งสองคืนไปโอ้แข้งซ้ายครับโอ้ขึ้นบันเซียนครับลงไปนอนหงายแลวันแล้วก็กรรมการนับยังไงครับ ลุกไหวไหมครับตั้งคุมไหมครับ ตั้งคุมหรือเปล่า ตั้งคุมเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับไม่ไหวครับโอ้โหสิทธิชัยครับชนะน็อกครับด้วยท่าดารายบันเซียนครับหรือก้านคอครับ โอ้โหอีหลงถึงกับมึนครับ เชือนเลยครับ แม่ครับ หวางไปครับหวางไปครับแบบนี้ครับโอ้โห รู้สึกรู้สาเลยทีเดียวครับนี่ครับ แหมหลวงจีนนี่ชอบปะทะกับมวยไทยเหลือเกินครับคู่นี้ สุดยอดครับก็จบกันไปครับก็เป็นทางของทางด้านสิทธิชัยครับเป็นผู้ชนะครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สองครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ